Ladies and gentlemen, it's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Are you ready?
It's showtime.
นันทวันภาพยนตร์ คือผู้สร้างตำนานที่ยาวนานมากว่า 40 ปี ก้าวขึ้นมาจากผู้นำระบบฟิล์ม และวันนี้นันทวันภาพยนตร์ยังคงก้าวขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง สู่การเป็นผู้นำด้วยการฉายในระบบดิจิตอล นันทวันภาพยนตร์ หนังใหม่ หนังใหญ่ชนโรง นันทวันภาพยนตร์ ชัดจอขวางโลก เครื่องเสียงกระหึ่มที่สุด พิสูจน์ความฮอต แม้แต่รถบรรทุกอุปกรณ์ของนันทวันภาพยนตร์ผ่านไปที่ไหน FC ก็ยังมีการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกทุกครั้ง นันทวันภาพยนตร์เท่านั้นที่มีดีเจซาบะเอาใจขาแดนซ์เขย่าโลกก่อนฉาย
Serving the body of Christ.
การเลียนแบบอาจจะทำได้ แต่ที่ลอกเลียนไม่ได้คือ สุดยอดคุณภาพของการบริการ และที่เลียนแบบไม่ได้เลยก็คือ ดีเจซาบะของแท้มีหนึ่งเดียวเท่านั้น
Breakdowns, okay.
นันทวันภาพยนตร์ โทร 081-593-5559 และ 044-511492 บันเทิงสุดขั้ว ดีเจซาบะ สถานโลกัน นันทวันภาพยนตร์